สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้แบ่งปันเมนูอะไรแต่ตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องนม นมที่เรามาตีฟองกันที่ทำคาปูทำลาเต้ อ้าวตอนนี้นมมันขาดตลาดเพราะนั้นเราก็มาหาทางออกกันโดยที่ว่าแต่ละท่านแต่ละท่าน หาอะไรสะดวก หาอะไรสะดวกก็ใช้อันนั้น อันนี้ก็ขอขอบคุณขอขอบคุณเพื่อนๆที่บอกเราด้วยนะว่าเขาใช้อะไรอยู่ใช้อะไรอยู่เราเองช่วงนี้มันมีขีดจำกัดในการหาไม่มีเวลาตะเวนหาก็เอาประมาณได้ประมาณได้ก็ประมาณนี้ก่อน เพราะว่ามันก็จะมีงานของตัวเองด้วย ตอนนี้ที่เรามี หนึ่งอันนี้เมื่อวานเมื่อวาน สอง และอันนี้คุณกำไรเขาแนะนำมาอันนี้คุณกำไรเขาแนะนำมาขอบคุณมากนะครับและก็อีกอีกยี่ห้อหนึ่งอ่ะอีกสองยี่ห้อมั้งที่ลูกค้าบอกอันนี้ผมยังไม่ได้หาเลยนะเดี๋ยวเอาประมาณนี้ก่อน สำหรับเรามาแก้แก้ขัดกันแก้ขัดกันตอนนี้ที่ว่านมมันขาดตลาด นมมันหายาก เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเราค่อยพูดกันที่หลังดีกว่าเดี๋ยวให้เขาทำ ทำคาปูแล้วแล้วก็ตีฟองนม แต่ละแต่ละยี่ห้อแต่ละยี่ห้อแล้วก็วางเอาไว้เปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งว่า แล้วแต่ท่านแล้วกันว่าท่านจะเลือกเอาแบบไหนอะไรยังไงเพื่อป้องกันการมีปัญหาของวันหน้าด้วยนะ อ่ะขอเชิญครับวันนี้ทำคาปูหมดเลยเดี๋ยวเรามาเทฟองนมกัน ใช้โฟโมดค่ะอืมขอบคุณมากนะแนะนำมาได้แนะนำมาได้ใครใช้ยี่ห้ออะไร แนะนำมาได้เดี๋ยวถ้าวันหน้าผมเจออีกเดี๋ยวผมก็มาลองให้อีก อันเนี้ย ก็ขอขอบคุณนะขอบคุณสำหรับ คำแนะนำ สำหรับการให้ข้อมูลเพราะว่า มันเป็นทางออกของพวกเราถ้าหากว่าพวกเราอ่ะ เสนอแนะมาให้ข้อมูลมา หลายๆร้านก็จะมีทางออก ที่ว่าเวลาเกิดวิกฤตเวลาเกิดปัญหาเกี่ยวกับว่านมพวกนี้เราจะได้หาซื้อใกล้เคียงได้ สะดวก และบางทีถ้าหากใช้แล้วติดใจก็ใช้กันยาวไปเลยดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องผูกขาดตลาดกันนะ อันนี้เป็นประโยชน์ของพวกเราแหละขอบคุณมากมีอะไรแนะนำเข้ามาเลยครับเผื่อ หลายๆคนเขาจะได้ไป ซื้อใช้กัน ไลน์นี้ไลน์มีประโยชน์มากนะ วันนี้ เราไม่เจอวิกฤตมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ถ้าหากเมื่อไหร่อ่ะเจอวิกฤตขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไม่มีข้อมูลความรู้ไว้ก่อนเนี่ยรองรับแบบ หงายท้องเลยอ่ะแพงเท่าไหร่เราก็ต้องเอาจริงไหม สวัสดีนะครับทุกคน ก็เหมือนกันอ่ะกับอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราให้ค่าความสำคัญมากเกินไปอ่ะ โอกาสเล่นตัวมันมี เพราะนั้น พอดีพอดี อะไรเล่นตัวเราก็ไปอีกแบบอะไรเล่นตัวเราก็ไปอีกแบบ เพราะอันนี้ก็เป็นนิสัยของผมอยู่แล้วที่ว่าผมจะไม่ค่อยยอมยอมอะไรง่ายๆ มัดมัทฉะเย็น
แก้วเล็กก็ใหญ่คะ ค่ะ
อ่ะแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวชงให้ลูกค้าก่อน
ใส่ฟองนมนะคะพี่โรจน์
สักครู่สักครู่ เท่าไหร่
สามสิบค่ะ ใช่ค่ะ
ชาเขียวมัทฉะครับขอบคุณครับ อ่ะเหลืออีกแก้วหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยเอาออกมาตั้งให้ดูนะเพราะว่า มันต้องแช่เย็นไง อ้าว เติงเติง ตอนแรกอ่ะที่นมขาดอ่ะผมก็ยุ่งเอาเรื่องเหมือนกันนะผมว่าตะเวนตะเวนรัศมี ก็กิโลนึงได้มั้ง นั่นแหละตะเวนตะเวนตะเวน ก็ต้องคิดอะว่าเอ้ยจะทำยังไงต่อดี ก็ลองคิดในใจว่าอ้าวขนาดผมมีเวลาหาผมยังยุ่งเลยแล้วถ้าลูกลูกค้าบางคนขายอยู่คนเดียวเงี้ย เกิดปัญหาขึ้นมาจะแก้ไขยังไงมันก็เลยทั้งทำคลิปนี้ออกมา ครบแล้วสามแก้ว อันนี้อันนี้ที่เทตัวนี้ไป แต่จริงเราเองเราก็แอบใช้ไปบ้างแล้วล่ะ
อันนี้พี่เทนี้
ใช่ใช่
อ๋อ
อ๋อแก้วอยู่นี่เดี๋ยวช่วยตัก อ่า เรียบร้อยอ่ะโชว์เลย เติมมา
ไม่ต้องแล้วค่ะอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ
ฮะอีกนิดนึงนิดนึง อ่า อุ้ย อันนี้ยี่ห้อนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้แล้วก็มาดูกันอีกทีหนึ่งว่า อันนี้เราไม่แนะนำนะว่าอันไหนอะไรยังไงดูกันเราเอง แล้วก็ ตัดสินใจกันเราเอง อย่างน้อยก็แก้ปัญหา อันนี้อันนี้ ตัวนี้ก็จะช้ากว่าตัวนั้นนิดนึง ตัวนี้ก็จะช้าหน่อยหนึ่ง อ่าตัวต่อไปตัวนี้ อันนี้คุณกำไรคุณกำไรแนะนำมา ถ้าอยู่ใกล้ๆจะไปยืมเงินมาซื้อ พอดีอยู่ไกล อันนี้ขึ้นเร็ววะ สำหรับตีฟองนมโดยเฉพาะแหละ อืมขึ้นเร็วมาก มันเหมือนมันมีน้ำหนักเลยปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ตัวนี้จะแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
จะแข็งเลย
แป๊บเดียวอะไรนะ
จะแข็งเลยอะค่ะจะข้นเลย
หรอ ข้นเลยอ๋อ
ใช่ แต่ถ้าตัวนี้ก็จะนานหน่อย
ตัวนี้ ตัวนี้คือตัวนี้ตัวนี้คือตัวนี้ตัวนี้คือตัวนี้เอาสามตัวนี้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ อันเนี้ยก็แนะนำนะสำหรับส่วนอันเนี้ยไอตัวเนี้ยมันไม่ต้องแช่เย็นไอตัวนี้มันไม่ต้องแช่เย็นสามารถซื้อเก็บเก็บไว้อุณหภูมิปกติได้เวลาเราจะใช้เราค่อยเอามาแช่เย็น ส่วนพวกนี้ก็ต้องแช่เย็น ส่วนเรื่องราคาผมก็ไม่กล้าแนะนำนะเอาว่าแต่ละพื้นที่ดีกว่า หนึ่งหาง่าย หาง่ายแล้วก็ สะดวก ลองลองลองดูแล้วกันผมก็ไม่กล้าแนะนำว่าจะเข้าข้างใดเข้าข้างใคร แต่ก็ อยากจะให้ทุกคนมีทางออกไม่ให้อยากจะยุ่งเกินไปอย่างที่ผ่านมาผมแนะนำอีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งตอนนี้มันขาดตลาด ถ้าเราไม่มีใช้เราก็จะหงุดหงิดเพราะเราเรามีความเชื่อไงว่าเอ้ยของของเรามันต้องดีดีดีสิ่งที่เราใช้อยู่ต้องดีดีดี โดยที่เราอ่ะไม่ได้เปิดประตูไปอีกโลกหนึ่งว่าโลกใหม่บางทีว่านวัตกรรมอะไรต่างๆมันได้เปลี่ยนไปแล้วซึ่งผมเองผมก็เป็นจนวันนี้มาเจอนี่แหละ ว่าเออ สิ่งที่เราเคยเชื่อเมื่อก่อนเนี้ยวันเนี้ย มันได้เปลี่ยนไปแล้วจากเมื่อก่อนผมก็คิดว่าคงจะไม่มีอะไรมันตีได้เพราะเมื่อก่อนนี้ผมก็ลองหมดเลยเหมือนกันเอามาลองหมดเหมือนกันว่า ยี่ห้อนมแต่ละยี่ห้อผมก็มาลองตีตีตีแต่จริงๆแล้วมันก็ใช้ไม่ได้นะเมื่อก่อนเนี้ย แต่วันนี้ ความรู้ใหม่ของผมมาเหมือนกันก็ยังไงขอบคุณนะทุกคนที่ช่วยบอกช่วยแนะนำสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นเท่ากับว่าอันเนี้ยมันเป็น เป็นครูของผมด้วยที่ผมจะต้องก้าวเดินต่อไปในโลกของวันข้างหน้า ถ้าหากเราไม่มีวันนี้เราก็จะมีความเชื่อเก่าๆความเชื่อแบบโบราณเพราะฉะนั้น ก็อยากจะให้ทุกคนน่ะจะต้องเรียนรู้กัน อยากให้ทุกคนเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ส่วนพวกผมเองเดี๋ยวผมพวกผมลงทุนกันเองนะใครอยากจะรู้อะไรเสนอมาอย่าไปเชื่อความรู้เก่าๆที่ผมอะได้ได้บอกไปว่าไอ้อย่างงู้นดีไอ้อย่างนี้ดี นะวันนี้นักวัตกรรมมันเปลี่ยน เราก็ต้องเปลี่ยน ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราจะถูกยึดอยู่กับที่ยึดอยู่ที่เก่า นะครับ เดี๋ยวเราต่อจากนี้ไปเราก็เรียนรู้อะไรใหม่ๆไปพร้อมกันมีอะไรก็เสนอแนะมา อ่ะเดี๋ยวเราลองดูอีกทีหนึ่ง การอยู่การอยู่ตัวของฟองนม ส่วนเวลาเราจะใช้อะไรที่ถาวรน่ะช่วยดูด้วยนะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยทำมาจากอะไรนมสดหรือเปล่าหรือสารปรุงแต่งหรือเปล่ามันก็เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของลูกค้าเราเหมือนกันอันนี้อยากให้คำนึงอีกนิดนึง ซึ่งผมผมไม่ชี้ทางนะว่าอะไรถูกอะไรผิดแต่ละคนน่ะผมอยากจะให้แนะนำว่า ก่อนจะเอาอะไรมาเข้าในร้านเราอ่ะดูก่อนว่ามันจะส่งผลสุขภาพกับลูกค้าเราไหมเพราะว่าถ้าหากลูกค้าเรามีอายุทานของที่ว่ามันทำให้สุขภาพร่างกายของลูกค้าเราแย่ลูกค้าเราจะค่อยหายหายหายไปนะครับอันนี้ ฝากไปด้วยนะ ก่อนจะเอาอะไรเข้ามาร้านเราเอามาขาย ตรวจสอบให้ดีก่อน ลูกค้าเราจะได้คงอยู่ รายได้เราจะได้ มาตรฐานคงที่แล้วก็บวกเพิ่มขึ้นเพิ่มเพิ่มตามขีดความสามารถของพวกเรานะเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมขอตอบคำถามก่อน สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะ ใช้โฟมใช้โฟมมดค่ะอ่าเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเจออีกเดี๋ยวผมเอามาอีก ขอบคุณมากนะที่บอก เนี่ยแหละมันเป็นความรู้ใหม่ของผมมันเป็นเนี่ยเป็นมวยสอนผมเลยผมจะบอกให้ผมไม่อายหรอกที่ผมมาจะจะ จะจะฉลาดน้อยอันนี้ชมตัวเองฉลาดน้อยอย่าให้พูดมากกว่านี้ สวัสดีค่ะพี่โรดยี่ห้อเอ็มมิว แมว เอ็มมิว ขา ขาดเป็น อ๋อ ขวดเป็นลายวัวอ๋อครับครับ พอดีไม่ได้เอาแว่นมาขอโทษด้วย อ่าผมก็ดูอยู่ที่ส่งมาให้ให้ดูนั่นอันนั้นนะผมก็ดูอยู่เดี๋ยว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 เอามาลองกันอีก อย่างน้อยมันเป็นทางออกของแต่ละร้านแต่ละร้านเราสะดวกอันไหนเราใช้อันนั้น ยินดีครับยินดีที่รับฟัง ป้ายธงกาแฟกับชาไทย มีไหม เออถามแอดมินดีกว่าถามแอดมินเพราะว่าล่าสุดอะผมให้ไปรื้อรื้อรื้อของที่มีอยู่อะแล้วก็เอามาให้แอดมินดูอีกทีนึงว่าตอนนี้สินค้าเรายังมีอะไรเหลืออยู่บ้าง ติดต่อแอดมินอีกทีนะเพราะผมไม่ค่อยรู้ มี มี มีขายไหมคะ ก็เดี๋ยวติดต่อแอดมินดีกว่า ธงญี่ปุ่นยังมีขายอยู่นะแต่ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณต้องการอ่ะมันมีอยู่หรือเปล่านะติดต่อกันอีกทีนึง ส่วน ธงญี่ปุ่นอ่ะอันต่อไปอะไรยังไงอ่ะก็ขอให้ผมตั้งหลักอีกนิดนึงเพราะว่าตอนเนี้ย ทีมงานอ่ะยังมีอยู่น้อยนิดแล้วก็งานยังยุ่งอยู่แล้วก็ทีมงานยังไม่เก่งไม่เก่งสักเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยๆพัฒนาไอ้สิ่งที่จำเป็นก่อนเดี๋ยวอันนั้นอ่ะก็เดี๋ยวจะพัฒนาตามอีกทีนึง แปะไว้ก่อนแปะไว้ก่อน นกเหยี่ยว นกเหยี่ยวกับ กบกลิ่นกาแฟไหมคะเออเดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมให้เดี๋ยวลองชิมให้ แต่ไอ้สองตัวนี้ผมชิมแล้วรสชาติก็นมอะไรเหมือนคล้ายๆกันแหละ เครื่องตีฟอง อ๋อขอบคุณครับเครื่องตีฟองขอบอกใช้ได้ดีจริงๆครับขอบคุณมากครับ ขวดแรกยี่ห้ออะไร โชคชัย มีไหมแถวบ้านมีไหมก็ใช้อันนี้ก็ได้ อันไหนหาง่ายใช้อันนั้น โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวชิมก่อน เป็นเกียรติอย่างยิ่งดูดูฟองนมก่อน แต่อันนี้ก็ถือว่าปกตินะเขาก็อยู่ได้นานประมาณนึงอยู่ ด้วย ด้วยด้วยด้วยเป็นนมนมวัวเนาะ ปลอดภัยผมจะชอบเน้นปลอดภัยสวยเอาไว้ที่หลัง อันนี้ยังไงไม่รู้ก็ดูกันเอาเอง เมื่อเช้านี้ไปชิมกาแฟดริป ผมเองอ่ะผมไม่ถนัดดริปไงให้น้องเขาดริปให้แล้วเขาทำอีกเมนูให้ผมหนึ่งก็คือเมนู อะไรนะมะนาว เลมอน เลมอนอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว อ๋อเลน้ำผึ้งเลมอนอืมอืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวให้เขาสอนให้ขอสูตรเขาแล้วล่ะ มันมีอะไรให้ชิมเลยไหมเนี่ย มันต้องชิมเปล่าๆ อ๋อ แกงแกง ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะกลิ่นก็ใกล้เคียงกันแหละ ไม่ได้มีกลิ่นแปลกปลอมอะไรอย่างอื่น อันนี้ไปไล่ดูกันอีกทีว่าเขาทำมาจากอะไรแล้วก็การตัดสินใจเอาเข้ามาในร้านเราอะ ว่ามันจะมีผลสุขภาพอะไรกับลูกค้าเราไหมเพราะว่าบางคนผู้สูงอายุเขามี ไขมันมีน้ำตาลในเลือดอยู่แล้วถ้าหากเราไปเติมให้เขาไปเพิ่มให้กับเขาอะ ลูกค้าเราก็จะหายไปอันนี้ฝากไว้ด้วย โอเคเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อน อ่าคุณกำไรมาแล้วขอบคุณมากผมซื้อมาแล้ว เดี๋ยวเบิกเงินด้วย <laughs> ขอบคุณนะที่ให้ความรู้แบ่งปันความรู้กัน ครับเขาบอกว่าใช้ดีจริงๆโอเค วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันขอบคุณนะครับสวัสดีครับ